พี่น้องเอ๋ย มาจ้า มาเบิ่งทุ่งนาไฮ่ทุ่งนาเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ ช่องยายแหม่มร้อยอาชีพนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านเด้อนะจ๊ะ มื้อนี้พามาเบิ่งสู่ป่าข้าวเนาะพี่ๆ เนาะ มาเลี้ยงควาย มาเลี้ยงควายก็เลยมาเลาะเบิ่งป่าข้าว นี่ค่ะ นี่คือป่าข้าวเนาะ การเฮ็ดอาชีพของเฮาเนาะ มันมีหลากหลายเนาะ อันนี้ป่าข้าวแล้วที่นี่ นี่เป็นสาน้ำเนาะพี่ๆ เนาะ ป่าหน่อไม้ค่ะ สาน้ำเนาะ แล้วก็เป็นป่าหน่อไม้ ร้อยอาชีพหม่องใด <laughs> หมู่สิถามเนาะว่าร้อยอาชีพหม่องใดเนาะ หลายอย่างหลายแนวเลยค่ะ นี่ ปลาก็เลี้ยง ข้าวก็เฮ็ด ควายก็เลี้ยง หน่อไม้ก็ปลูกเนาะพี่ๆ แล้วก็มีสวนปาล์ม สวนอ้อย สวนมัน สวนกล้วยเนาะพี่ๆ เนาะ หลายหลายอย่างหลายแนว ตีความว่าร้อยอาชีพก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดว่าแม่นซุอย่างอะโลดนี่ ในระหว่างที่เฮาเลี้ยงงัวควายของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สามารถถางหญ้าหรือว่า นี่ล่ะ ย่างเลาะเบิ่งป่าเบิ่งหยังของเฮาไปได้ ตัวซอยของเฮาก็คือนี่เด้อ น้องควายนี่เด้อนี่ ถางหญ้าซอย ถางหญ้าซอยเนาะพี่ๆ น้องๆ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเกษตรเนาะ เฮาก็พยายามเฮ็ด พยายามเฮ็ดให้มันเป็นแบบ เป็นเงินรายเดือน รายวัน รายปีของเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ พยายามเฮ็ดเข้าไปเนาะ <coughs> แต่ต้องใช้เวลาเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องใช้เวลาหลายอีหลีค่ะ จั่งสิสามารถเฮ็ดได้เนาะ ผักทุกสิ่งอย่างเนาะ บวบ พริก บักเขือหยังซี้ เฮาก็เฮ็ดผสมผสานอยู่ในนี่เลยจ้ะพี่น้องนี่ เก็บกินหมุนเวียนอยู่ในนี่ เฮาก็บ่ต้องซื้อ มันก็เป็นการประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่ง บ่แม่นว่าเฮามาเฮ็ดแล้วเนาะ เฮาก็ต้องนำเงินไปซื้อมากินคือเก่า บ่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ เฮาปลูกกินได้ทุกสิ่งอย่างเลยนี่ ประหยัดเนาะ นี่คือป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องนี่ ป่าหน่อไม้จ้ะ เอาบัดนี้ตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เนาะ บัดยามแล้งเฮาสิบ่มีกิน เฮาก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เลยนี่พี่ๆ เนาะ ไผ่กิมซุงเด้อพี่น้องนี่ กิมซุงหรือไผ่ลืมแล้งเนาะ แล้วก็มีไผ่เลี้ยง เป็นรายได้ชั้นดีเลยพี่น้องนี่ รายได้ชั้นดีเนาะ เฮาปลูก เฮาลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวตลอดไปเนาะพี่น้องนี่ คือหน่อไม้นี่ล่ะ เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงหน้านี้คือได้ขายซุมื้อเด้อพี่น้องนี่ บางคนเพิ่นก็ซื้อไปต้ม อย่างไผ่เลี้ยงเพิ่นซื้อไปต้ม อย่างไผ่กิมซุงนี่เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มขาวงามอ่อนดีค่ะ นี่ ล่ามควายไว้ <laughs> ล่ามควายไว้พร้อมเนาะ ให้เพิ่นกินหญ้าอยู่นำหมู่นี้ล่ะ เฮาก็ย่างเลาะเบิ่งสวนเฮาไปเนาะค่ะ บ่มีหยังหลายเด้อมื้อนี้เด้อ มาเลี้ยงควายก็เลยพาเลาะเบิ่งป่าหน่อไม้ป่าข้าว เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะ สิพาไปเบิ่งป่าปาล์มเด้อพี่น้องเด้อ เฮาปลูกปาล์มไว้เนาะ เห็นบ่น้อง น้องยืนกินหญ้าอยู่ เทิงคูสาเด้อพี่น้องนี่ คูสา นั่นก็เป็น